เฮ้ยไปวิ่งไล่รถเขา ไปวิ่งไล่รถเขาทำไม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย กูเลอะหมดแล้วเนี่ย เอ้ย สวัสดีครับป้า <laughs> ไอ้นี่มันคึกจังเลยอ่ะ พระเอกช่อง YouTube ดังใหญ่แล้วนะโอ้ไม่ได้มาตั้งนานครับบรรยากาศบ่อตกปลา ร้านนากุ้งครับ มา กับนัก ตกปลาครับผม นักตกปลาพาแซบวันนี้
กัดลูกปลาอยู่ในหนอง
มาถึงก็ซัดเลย
กัดลูกปลาอยู่
วันนี้บรรยากาศดีครับลมเย็น ลมแรงเลยแหละ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าน้าเขาจะได้ มีปลา มีอะไรติดไม้ติดมือไปทำกับข้าวไหม โอเค เบื้องหลังการไลฟ์สดครับ เดี๋ยวผม จะเปลี่ยนเป็นกล้องหลังดีกว่า อยู่กลางแดดแบบนี้จะมีปัญหาอะไรไหมเนี่ยผมบันทึกอันนี้เป็นเบื้องหลังนะ
ล่มก็ได้
เดี๋ยวจะบอกวิธีการเปลี่ยนสลับกล้องเดี๋ยวจะงงอยู่ถ้าเราจะเปลี่ยนมุมมองกล้องเราต้องแตะคำว่าเพิ่มเติมนะ
ครับ
แต่อันนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ามาหน้านี้คำว่าการตั้งค่า
ครับ
แล้วมันจะมีให้เราตั้งค่ากล้องตั้งค่าเสียงแต่ที่กล้องตอนนี้มันอยู่กล้องหน้าอยู่เราเลื่อนลงไปเราก็แตะเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องหลัง แค่นี้ มันก็จะมากล้องหลังละ
ครับ
FC นะก็จะไม่เห็น เพราะว่ามันไม่ใช่น้าขึ้นไลฟ์ไง น้าเข้ามาร่วมกับผม แต่นี่คือวิธีการว่าถ้าเกิดน้าทำเองมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเข้า Google พิมพ์ StreamYard มันก็จะเข้าหน้าแรก แล้วก็ ลงชื่อเข้าใช้มันก็จะให้เรากรอกเมล
ครับ
พอกรอกเมลเสร็จมันก็จะให้เราไปดูเมลว่ามันส่งรหัส6หลักมาให้เราแล้วเราก็ไปเอารหัส6หลักจากในเมลนั่นแหละมากรอกหน้า StreamYard แล้วมันก็จะเข้ามาให้เราสร้าง
ทราบ
การออกอากาศแล้วก็สร้างแล้วก็ใส่ชื่อใส่อะไรตามนั้นแหละ มันก็จะมา
ก็ผ่านการใช้งานได้
ขั้นแรกก็คือมันจะต้องให้เราสร้างแล้วก็เลือกสถานีปลายทางอย่างน้าเพิ่งลงทะเบียนครั้งแรกมันก็ต้องให้น้าเลือกสถานีช่องนักตกปลาพาแซบ
ครับ
ภาพโอเคใช่ไหมครับประเดือนขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมหยุดบันทึกก่อน stop recording สวัสดีคุณนุ้ยด้วยครับเลิฟ8ขอบคุณนะครับทุกท่าน ขอบคุณเจ๊พรออนทัวร์ขอบคุณป้าดวง2ด้วยนะครับขอบคุณน้องมิ้นไอเดียครับ ขอบคุณพี่สาวลาวนะครับ คุณนุ้ยพาลุยคุณเจ๊พร เขาโดนปลาแล้วครับผม
นี่
ไอ้กล้องไลฟ์สดอยู่โน่นนะ
ใสสวยครับผม
โอ้ได้แล้ว
เนี่ย
โอ้ใช้ได้เลยครับ
เอ้า โดนไปหนึ่งตะขอจะหลุดไหมนี่
เอาขึ้นมาอย่าให้มันเข้าหญ้าลากออกไปทางโน้น เดี๋ยวมันเข้าหญ้าลากออกไปโน่นเดี๋ยวหลุด ปั่นสิครับปั่น ลากออกไปทางโน้น
ย่า ลูกพี่ถอยเด้อ
เข้าหญ้า ปั่นหญ้าเดี๋ยวหลุด
พี่ถอยพี่เดี๋ยวผมจะยก
ไอ้โคกนี้ <laughs> ไอ้นี่ก็ นี่
ไทยสวยงาม จากผลงานกบกระโดดสารคามครับผมโดนเต็มๆ2ตะขอ เนี่ยใสอ้วนๆ
ยกเข้าไปหาหน้าตัวเองหน่อย ผมพูดหลังไมค์ไม่เป็นไรนะพูดได้มันอยู่ด้านหน้า
ใสอ้วนๆเลยครับผมนี่ เต็ม2ตะขอน่าจะมีไข่หรือเปล่าครับผม
คือลูกชายอยู่ข้างตลอดเลย อันนี้คือผลงานจากอะไรครับ
กบกระโดดสารคามครับผม เป็นเหยื่อทำเองครับผม
พระเอกของช่องมาแย่งซีน
พกไม่เอา พก ดื้อ ไอ้นี่
ดูท่า
ดีใจ เดี๋ยวผมไปเอาครีมก่อน ดีใจใหญ่นะมึงนี่
พระเอก
เดี๋ยวดู
แย่งซีนครับ ไมค์ตัวนี้ถ้าหันไมค์ไปด้านหน้ามันจะรับเสียงด้านหน้านะครับ นอกจากว่าเราหันไมค์เข้ามาด้าน ไมค์มันจะรับเสียงหน้าตรงนะครับ ไมค์ shotgun คือถ้าเราถ่ายเราก็ต้องหันไมค์เข้าหาเรานะครับ ถ่ายเพื่อนจะรับเสียงเพื่อนก็เอาไมค์ออกไปหาเพื่อนนะครับ หรือถ้าเราอยากให้รับเสียงเราเราก็ต้องกลับด้านไมค์มาหาเรา เดิน ตามน้ำไม่ได้อ่านข้อความตอบนะครับเพื่อนๆ
พาลุงมิตรมาอาบแดดครับวันนี้ <laughs> พาลุงมิตรมาอาบแดด ส่วนนักตกปลาก็อาบอยู่เรื่อยครับผม
เข้าไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวแกเบี่ยงเบ็ดแล้วเบ็ดมาเกี่ยวหูเราเดี๋ยวแกจะปั่นเบ็ดใหญ่นึกว่าโดนปลา ให้ดูบรรยากาศบ่อตกปลานะครับ
มุมนี้สวย เหมาะมากครับ ปลาช่อนน่าจะหลบอยู่ชายหญ้า
โอเค
ครับผมมาลุ้นครับผมนู่นปลาช่อนมาแล้วครับนู่นดูปลาช่อนด้วย มันได้หญ้าหรือได้ปลามานี่
ทำไมมันเงียบจังมันไม่ดิ้นเลย
โอ้ปลาช่อนตัวเล็ก
โอ้ปลาช่อนป๊อกมาครับ
เนี่ย ปล่อยครับ
ไม่เล็กเท่าไหร่นะผมไม่เล็กนะครับ
เอ ก็สวยอยู่สวยอยู่
ผมไม่เล็กนะครับ
มอง นี่นะทำไมดูตัวเล็กๆเอาผมจะ
ไม่มันติดหญ้ามันไม่ดิ้น
ลุงมิตรผมจะยกขึ้นฝั่งนี้นะ
ยกขึ้นไปเลยครับ
อุ้ยใสสวยอยู่ใสสวยอยู่
ผมไม่เล็กนะครับ ถ้าอยู่บ้านนอกก็ตัวใหญ่เลยล่ะเนี่ย
นี่อ้วนๆครับผม โดนเต็มๆสองตะขอครับผม กับแบรนด์กบกระโดดสารคามเหมือนเดิมครับแบรนด์กบกระโดดสารคามครับพี่น้อง เฉียบครับผมเฉียบโดนเต็มๆสองตะขอแบบนี้โอ้โหยกยังไงก็ไม่หลุดครับผม ได้เมนูแซ่บๆแน่นอนครับผม ดูนะครับเหยื่อก็เละหมดแล้วเพราะว่าเป็นเหยื่อตัวหมานครับผม สวยงามพระราม8พี่น้อง ในที่สุดก็เจอจนได้ สุดยอดครับผมสุดยอด
แจม โอเค มาครับวันนี้ มาแจมกับนักตกปลาครับ นักตกปลาพาแซบ บรรยากาศบ่อตกปลาครับเพื่อนๆบ่อตกปลานากุ้งซอยวัดคลองมอนครับ ประชาอุทิศ90ซอยข้างวัดคลองมอนบ่อตกปลานะครับไม่ใช่บ่อในวัด เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเรามาตกปลาในที่วัดคลองมอนไม่ใช่นะครับ <laughs> นี่คือบ่อตกปลา เป็นบ่อกึ่งธรรมชาตินะครับผม มาแจมกับน้านักตกปลาพาแซบครับวันนี้
อีกจิตนึงครับแดน
มาแนะนำเทคนิคการไลฟ์สดผ่าน StreamYard นะครับ พาน้าเข้ามา
ได้อยู่ประมาณนั้น 50% แล้ว
<laughs> โอเค
ไม่กิน กาแฟมันเบิด
bye bye วันนี้มาแจมกันนะนักตกปลาพาแซบนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับผม ช่อนไซส์สวยๆ2แต้มผลงานของน้าเขาครับไม่ใช่ของผม ผลงานของคนนี้ครับ
เดี๋ยวมีเมนูครับผม มีเมนูแซ่บๆของนักตกปลาพาแซ่บ
โอเค แจมแจมครับจัดไปได้เวลากลับแล้วครับทีนี้
จัดไปให้เสีย
มาตั้งแต่แดดยังไม่ออก เดี๋ยวผิวโดนแดดมากๆเดี๋ยวจะผิวเสียครับ <laughs> มีตรงไหนที่ยังไม่เสียบ้างเนี่ย ไปแล้วเด้อ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ บายบาย